เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ คมนาคมดันรถไฟสิงคโปร์คุนหมิง เชื่อม ห้า ประเทศ เร่งทำทางคู่งบ สองจุดเจ็ดห้า แสนล้าน สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่โรงแรมอิสตันแกรนด์พญาไทนายพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ อธิบดีกรมการขนส่งทางรางหรือขอรอกล่าวในการเสวนาหัวข้อ โอกาสของไทยในการเป็นศูนย์กลางการคมนาคมแห่งภูมิภาค เชื่อมไทยเชื่อมโลก ในงาน Fourth ไอ ที เอ ซี Forum สองพันยี่สิบสาม Power of Connectivity and Smart Mobility ว่ากระทรวงคมนาคมอยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการให้เส้นทางรถไฟสายสิงคโปร์คุนหมิงที่เชื่อมโยงทางรถไฟ ห้า ประเทศ รวมระยะทางประมาณ สี่พันห้าร้อย กิโลเมตร ได้แก่สิงคโปร์ มาเลเซีย ไทย ลาว และจีน จากปัจจุบันเป็นทางเดี่ยว เป็นทางคู่ให้ได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมระดับภูมิภาค จากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงเอเชียตะวันออก และเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งสินค้าและผู้โดยสารเดินทางให้สะดวกและรวดเร็วขึ้น รวมทั้งยังส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางหรือฮับด้านการคมนาคมขนส่งของภูมิภาคตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี หรือระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ อีกด้วย นายพิเชษฐ์กล่าวอีกว่าปัจจุบันเส้นทางสิงคโปร์คุนหมิงเหลือเพียงช่วงชุมพรปาดังเดซาเท่านั้นที่ยังเป็นทางเดี่ยว ซึ่งกระทรวงคมนาคมได้เร่งรัดให้เสนอช่วงดังกล่าวและดำเนินการโดยเร็วที่สุด โดยในช่วงนี้มีอยู่ สาม เส้นทางใต้ในโครงการรถไฟทางคู่ ระยะที่สองได้แก่ช่วงชุมพรสุราษฎร์ธานี ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร วงเงิน สองจุดสี่ หมื่นล้านบาท ช่วงสุราษฎร์ธานีถึงชุมทางหาดใหญ่ สงขลา ระยะทาง สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงิน ห้าจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท และช่วงชุมทางหาดใหญ่ปาดังเดซา ระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร วงเงิน หกจุดหก พันล้านบาท เบื้องต้นทราบว่าช่วงชุมทางหาดใหญ่ปาดังเดซา รฟท.จะเสนอคณะกรรมการหรือบอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทย พิจารณาในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเสนอต่อคณะรัฐมนตรีภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิเชษฐ์กล่าวต่ออีกว่า การที่ไทยจะเป็นฮับด้านการคมนาคมขนส่งของภูมิภาคได้นั้น ต้องเร่งผลักดันโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่สอง ซึ่งมี เจ็ด เส้นทาง ระยะทาง หนึ่ง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร วงเงิน สองจุดเจ็ดห้า แสนล้านบาท เพราะจะทำให้เส้นทางรถไฟสายสิงคโปร์คุนหมิงมีความสมบูรณ์มากขึ้น นายพิเชษฐ์กล่าวต่ออีกว่า ขณะนี้ทางกระทรวงคมนาคมยังอยู่ระหว่างการเตรียมการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว หนองคายเวียงจันทร์แห่งใหม่ ซึ่งอยู่คู่ขนานและห่างจากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง หนองคายเวียงจันทร์ประมาณ สามสิบ เมตร โดยปัจจุบันนั้น กรมทางหลวงทลได้ศึกษาแล้วเสร็จ และรฟท.ได้ตั้งงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมออกแบบรายละเอียดการก่อสร้างสะพาน พร้อมทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ แล้ว นายพิเชษฐ์ยังกล่าวต่ออีกว่านอกจากนี้ ผลการศึกษาในเบื้องต้นระบุว่าจะก่อสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโขงก่อน ส่วนสะพานรถยนต์ไว้ทีหลัง เนื่องจากสะพานเดิมยังสามารถรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนรถยนต์ได้อยู่ ทั้งนี้คาดว่ารฟท.จะใช้เวลาดำเนินการออกแบบรายละเอียดประมาณ หนึ่ง ปี จากนั้นจะเสนอครม.พิจารณาในช่วงต้นปี หกแปด เริ่มก่อสร้างประมาณปี หกแปด ใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ สาม ปีจะแล้วเสร็จ และสามารถเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อ้าว แล้วกัน คาราวานบิ๊กไบค์จากเวียดนาม ไม่แวะเที่ยวเขมรก่อน หรือเลยมาไทยเลย ขอบคุณนะคะ นี่คือมิตรภาพที่ดีระหว่างประเทศ เป็นความคืบหน้าจากทางกลุ่ม เฟซบุ๊ก เสียมกุ๊ก ได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความดังนี้ครับ คาราวานบิ๊กไบค์จากเวียดนามเดินทางเข้าด่านที่มุกดาหาร ก่อนร่วมงานมอเตอร์โชว์ที่จังหวัดขอนแก่น เจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับแสดงความเป็นเจ้าบ้านที่ดี และแนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่พรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง วงเล็บมุกดาหารสวรรณเขต คณะบิ๊กไบค์จากประเทศเวียดนามกว่า สามสิบ คัน ซึ่งเดินทางท่องเที่ยวและมาร่วมงานมอเตอร์โชว์ที่จังหวัดขอนแก่น ได้เดินทางมาถึงแล้ว เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเดินทางมาต้อนรับอาทิเช่น นางสาววรรณา บุตรดีสิงห์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมุกดาหาร เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยนางสาววรรณาเปิดเผยว่า คณะที่มาจากเวียดนามเป็นคณะท่องเที่ยวที่ใช้รถบิ๊กไบค์ขับไปในที่ต่างๆ และจุดประสงค์หลักก็คือไปร่วมงานมอเตอร์โชว์ที่จังหวัดขอนแก่น หลังจากร่วมงานเสร็จก็จะเดินทางกลับใช้เส้นทางจังหวัดหนองคาย ผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง และอีก สิบแปด คันจะเดินทางท่องเที่ยวต่อที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งการมาต้อนรับในวันนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวเวียดนามได้รับความอุ่นใจ แสดงถึงความเป็นเจ้าบ้านที่ดี และจะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดมุกดาหารอีกด้วย ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ยินดีต้อนรับไบเกอร์ชาวเวียดนาม ขอเชิญลองขับขี่เส้นทางขึ้นสู่ภาคเหนือของประเทศไทย ถนนสวย วิวสวย แล้วขี่ลงไปสู่ภาคใต้ของไทย คุณจะได้รับความประทับใจในความสวยงามของวิวทิวทัศน์ตลอดสองเส้นทาง ขับขี่เรียบทะเล ฝั่งอันดามัน ลงสู่ใต้สุด เก็บความประทับใจกลับไปเวียดนามครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มาไทยก็ขอให้ขับแบบไทย อย่าขับแบบเวียดนามนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เจอถนนไทย ซัดกระจาย หมดปอกแน่นอน เพราะเรื่องความเร็วเวียดนามน่ะจะเข้มงวดมากกว่าไทย ยังไงก็เขตชุมชน อย่าซัดนะ เบาๆก็พอนะ เขตนอกเมืองน่ะ จะเหมือนเสือเข้าป่าแน่นอน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เวียดนามกำหนดที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถ้าเราไปเวียดนามบ้าง เขาจะต้อนรับเราดีเหมือนแบบนี้ไหมครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถนนเมืองไทยนับว่าสะอาดสะดวกสบาย เหมาะสำหรับการขี่บิ๊กไบค์ชมธรรมชาติมากกว่าเที่ยวเขมรที่มีถนนมีแต่หลุมแต่บ่อ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ดีที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้แวะเที่ยวเขมร เพราะเขาน่าจะรู้กิตติศัพท์และวีรกรรมสุดพิสดารของชาวเขมรเป็นอย่างดี และน่าจะรู้ข่าวสารที่เกิดขึ้นกับมอเตอร์ไซค์ประเทศไทยเป็นอย่างดี จึงไม่คิดที่จะแวะมาเที่ยวเขมร ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ